สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเสื่อมค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ คือเราเริ่มแก่แล้ว อวัยวะมันเริ่มเสื่อมแล้ว น้ำหล่อเลี้ยงข้อมันเริ่มน้อยแล้ว กระดูกอ่อนผิวข้อของเรามันเริ่มบางลงแล้วค่ะ ซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ สิ่งที่ทำให้เราอยู่กับข้อเสื่อมแบบไม่เจ็บไม่ปวดก็คือการเติมน้ำหล่อเลี้ยงข้อค่ะ ให้มันไม่ฝืดไม่ตึงเนาะ เวลาเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวค่ะ จะลุกเหินจะเดินนั่งแบบเนี้ยเราจะได้สามารถขยับได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ คือเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ผู้สูงอายุ คนทำงานหนัก คนยกของหนักแบกของหนักค่ะ มีกรรมพันธุ์โรคข้อเสื่อม อันนี้ต้องระวัง กล้ามเนื้อถ้ามันลีบมันฟีบค่ะ มันจะไม่สามารถประคับประคองกระดูกของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดจากปัญหาของข้อเสื่อมนะคะ อย่าลืมดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อค่ะ การทานคอลลาเจน การทานกลูโคซามีน คอนดรอยตินต่างๆ และโปรตีนค่ะ ก็จะทำให้ในส่วนของกระดูกกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีความแข็งแรง กระดูกของเราที่มันมีการเสียดสีมันบางต่างๆ น้ำหล่อเลี้ยงมันน้อยแบบเนี้ยจะได้ช่วยประคับประคองไปนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของข้อเสื่อมค่ะ คอลลาสตินครั้งละ 1 เม็ดก่อนอาหารทุกวันนะคะ รับประทานเสริมไปได้ค่ะ การออกกำลังกายแบบเบาๆเนาะ อย่าออกกำลังกายแรงเกินไปนะคะ อย่ากระแทกกระทั้น อย่ากระโดด อย่าวิ่งนะคะ คนที่มีปัญหาข้อเสื่อมต้องระวังตรงนี้ค่ะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถกดสอบถามที่คอมเมนต์ ใครอยากได้สินค้ากดสั่งซื้อในตะกร้าร้านค้าได้เลยค่ะ